ก็ไม่มีการเลือกตั้งแทนล้มหายตายจากไปบางส่วนก็ไม่มีการดำเนินการเลือกตั้งแทนก็คงเหลืออยู่ที่เจ็ดร้อยเศษอย่างน้อยต้องมีนะฮะสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง ในการเสนอให้เป็นนายก ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณีโชติวันนี้ออกมาพูดมาคุยกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับที่อยู่ใน ประเทศและต่างประเทศและพี่น้องคนไทยที่มีความข้องใจ <coughs> ในกรณีนะครับในกรณีที่มีกระบวนการ ทางการเมือง ที่ต้องการให้ลุงตู่ลาออกและก็ถ้าหากลุงตู่ลาออกแล้วผลของการลาออกลุงตู่ จะมีใครเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีแทน ครับวันนี้ก็เสียงค่อนข้างหายนะครับเนื่องจากเมื่อคืนนี้ก็นอนดึกอ่านหนังสือเยอะ ไม่เป็นไรครับพี่น้องประชาชนครับเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นเราก็ต้องแก้ไข ประการสำคัญวันนี้มีขบวนการทางการเมืองหรือกลุ่มก้อนการเมืองมากมาย ที่ออกมาด่าหน้า กับสังคมไทย มากดดันให้ลุงตู่ลาออกบอกลุงตู่ไร้สมรรถภาพ ในการทำงานต้องการให้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นทางการเมืองนั้นมันต้องเป็นไปตามวิถีทางของรัฐธรรมนูญแน่นอนครับวันนี้เราใช้รัฐธรรมนูญสองห้าหกศูนย์ ดังนั้นถ้าหากลุงตู่ลาออกแน่นอนครับก็ต้องเสนอบุคคลอื่น ที่พรรคการเมืองที่มีจำนวนสสนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ในการเลือกตั้งที่ผ่านมาวันที่ยี่สิบ สี่มีนาสองห้าหกสอง ก็หมายความว่าต้องมีสสไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนสสที่มีอยู่ แน่นอนครับก็ต้องดูว่าในแต่ละพรรคการเมืองที่สามารถ เสนอนายกได้นั้นก็มีไม่กี่พรรค อย่างพรรคแรกก็คือพรรคภูมิใจไทย ภูมิใจไทยนี่ก็ปัจจุบันมีสสนะครับอยู่ที่หกสิบกว่าคนนะครับแล้วก็รองลงมาก็คือพรรคประชาธิปัตย์นะฮะและก็พรรค ทางฝ่ายค้านก็พรรคเพื่อไทย ส่วนพรรคก้าวไกลนะครับหรือพรรคอนาคตใหม่นั้นก็ถูกจับแพ้ฟาวไปแล้วคุณธนาธรก็หมดสิทธิ์ เนื่องจากตัดเนื่องจากถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองก็เหลือไม่กี่คนนะฮะ หลักๆคือคุณอนุทินนี่ก็อยู่ร่วมรัฐบาลอันนี้มีสิทธิ์นะครับตามมาตราแปดสิบแปดและก็คุณอภิสิทธิ์ พรรคประชาธิปัตย์ และก็อีกพรรคหนึ่งนั่นก็คือพรรคเพื่อไทยเพื่อไทยก็มีแคนดิเดตสามคนนะครับคุณหญิงสุดารัตน์คุณชัชชาติและก็คุณชัยเกษม คุณหญิงสุดารัตน์นั้นลาออกไปแล้วก็เหลือแค่สองคนก็ระหว่างคุณชัชชาติกับคุณชัยเกษม หลักๆตอนนี้ถ้าหากลุงตู่ลาออกนะครับลาออกจากนายกคนที่จะถูกเสนอชื่อของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ฝากฝั่งพรรค ร่วมรัฐบาลและก็พรรคฝ่ายค้าน ก็ต้องมีเสียงเกินกึ่งหนึ่งของสองสภาก็หมายความว่ารวมทั้งสสและสวต้องมีเสียงอยู่ที่สองร้อย นะสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงไม่สองร้อยนะครับจากเจ็ดร้อยห้าสิบนะบางส่วนก็ไม่มีการเลือกตั้งแทนล้มหายตายจากไปบางส่วนก็ไม่มีการดำเนินการเลือกตั้งแทนก็คงเหลืออยู่ที่เจ็ดร้อยเศษอย่างน้อยต้องมีนะฮะสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง ในการเสนอให้เป็นนายก และพรรคที่จะเสนอได้ก็ต้องมีจำนวนสส ในคราวการเลือกตั้งวันที่ยี่สิบสี่มีนาสองห้าหกสอง ไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เหลือไม่กี่คนครับหนึ่งแล้วครับคุณอนุทินชาญวีรกุลนะครับหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยสองคุณอภิสิทธิ์นะสามนะฮะพรรคเพื่อไทยฝั่งฝ่ายค้านก็มีคุณชัชชาติและก็คุณชัยเกษม ก็มีเพียงแค่สี่คนเท่านี้ คุณธนาธรนะฮะพรรคอนาคตใหม่ก็ถูกยุบพรรคและจับแพ้ฟาวไปนะฮะถูกใบแดงใบแดงไปแล้วถูกตัดสิทธิทางการเมืองไปแล้ว ก็มีเพียงแค่สี่คนถามว่าฝากฝั่งพรรคพลังประชารัฐสามารถเสนอชื่อได้ไหมไม่ได้เนื่องจากว่ารัฐธรรมนูญกำหนดให้เสนอชื่อไว้สามคนเพียง เพียงแต่ว่าพรรคพลังประชารัฐเสนอเพียงไว้แค่หนึ่งคนนะครับ ส่วนคุณหลายคนบอกว่าทางพลตำรวจเอกเสรีสามารถเสนอชื่อได้ไหมนี่ไม่ได้เช่นเดียวกันเนื่องจากว่า จำนวนสสไม่ถึงเกณฑ์ที่รัฐธรรมนูญกำหนดไป ก็จะเหลือเพียงแค่สี่คน นะครับคือสามพรรคการเมืองสี่คนหนึ่งคุณอนุทิน สองคุณอภิสิทธิ์ สามนะฮะฝั่งฝากฝั่งของฝ่ายค้านก็คือคุณชัชชาติและก็คุณชัยเกษมซึ่งเป็นอดีตอัยการสูงสุดแน่นอนครับพี่น้องครับก็เหลืออยู่แค่นี้ถามว่าวันนี้ต้องการให้ลุงตู่ลาออกและเอาบุคคลนะฮะสี่คนนี้มาเป็นนายกพี่น้องประชาชนว่าและมันจะขับเคลื่อนประเทศไป ได้ ดีกว่าที่ลุงตู่เป็นหรือไม่อย่างไรอันนี้ผมให้พี่น้องคิดเอง อันนี้คิดเองนะครับในกรณีลุงตู่ลาออกเลยนะฮะลาออกก็ต้องดำเนินการสรรหานายกนะโดยให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสสวเนี่ยเลือกนะครับเพื่อที่จะ โปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นนายกก็เหลือสี่คนนะครับถามว่าคุณอนุทินจะเอาไหมแน่นอนครับถ้าหากส้มหล่นลงมามันก็เป็นไปได้ทางนั้นส่วนคุณอภิสิทธิ์ก็ต้องกลับมาเป็นนายกในการผลักดันของพรรคประชาธิปัตย์ร่วมพรรค ร่วมรัฐบาลอื่นๆส่วนฝากฝั่งนะฮะของเพื่อไทยคงเป็นไปได้ยากในการที่สสนะครับฝั่งรัฐบาลและก็สวจะยกมือให้ มันก็เหลือแค่สองคนฮะระหว่างคุณอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะกับคุณอนุทินพี่น้องครับวันนี้ฝีไม้ลายมือของคุณอนุทินพี่น้องก็เห็นแล้วว่าบริหารราชการเป็นยังไง ฝีไม้ลายมือคุณอภิสิทธิ์ก็บริหารราชการเป็นยังไง นี่กรณีนะฮะที่ ใน รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ให้เสนอชื่อพรรคการเมืองที่ยังมีสถานะเป็นพรรคการเมือง และมีสสเพียงพอตามจำนวนที่รัฐธรรมนูญกำหนด แต่ถ้าหากสมมุติว่าลุงตู่ลาออกจริงนะฮะลุงตู่ลาออกจริงๆเลยผมไม่เอาแล้วผมลาออกแล้วนะฮะผมเหนื่อยกับทำงาน คนด่าผมมากเหลือเกินนะลุงตู่ ไม่สนและลาออกก็ไม่ยุ่งการเมืองอีกเลย และถ้าหากสมมุติว่าในพรรคร่วมรัฐบาลและพรรคร่วม ฝ่ายค้านไม่สามารถเสนอชื่อบุคคล ในมาตรา แปดสิบแปด ในบุคคลที่ถูกเสนอชื่อ เป็นนายกตามรัฐธรรมนูญนะครับก็สามารถที่ใช้บทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญได้ในคราวการใช้รัฐธรรมนูญไม่เกินห้าปีในห้าปีแรกนะครับก็สามารถที่จะเสนอชื่อบุคคลภายนอก บุคคลภายนอกก็หมายความว่าไม่จำเป็นต้องเป็นหัวหน้าพรรคหรือบุคคลที่พรรคการเมืองเสนอชื่อเป็นนายกตามมาตรา แปดสิบแปด นั้นใครก็ได้ก็ต้องเป็นกรณีสองสภา เสนอชื่อบุคคลภายนอกก็ไม่ว่าเอานายกนายขอนายงอที่มีความรู้ความสามารถนะครับเสนอชื่อเป็นนายกคนนอกนะครับตามมาตรา สองเจ็ดสอง ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยบทเฉพาะกาลนะครับก็เป็นกรณีที่สองสภานะครับต้องมีเสียงสองในสาม สนับสนุน ก็หมายความว่าสองสภาก็คือสวและสสนะสสสวเนี่ยมีเสียงอยู่เจ็ดร้อยห้าสิบคนต้องมีเสียงสนับสนุนไม่ต่ำกว่านะครับห้าร้อยคน ถึงจะเสนอชื่อบุคคลภายนอกเป็นนายกรัฐมนตรีได้ ถามว่าการเมืองถ้าหากเจอทางตันนะฮะมันก็เป็นไปได้ทางนั้นก็ขึ้นอยู่ที่สสและสวจะเอาใครมาเป็นนายกคนนอก ก็เหลือเวลาอยู่ปีเศษๆนะฮะถ้าหากวันลุงตู่ลาออกนะครับและก็ท้อใจหยุดเล่นการเมืองไม่เอาแล้วนะฮะฉันทำงานมาเจ็ดปี ลองให้คนนอกหรือคนอื่นมาเป็นดูซินะครับมันก็เป็นไปได้ แต่ถ้าจะให้คนในนี่คือหมายความว่าบุคคลที่มีรายชื่อตามมาตรา แปดสิบแปด ของรัฐธรรมนูญเนี่ยที่พรรคการเมืองเสนอแต่ละคน เพื่อที่จะชิงชัยตำแหน่งนายกในคราวเลือกตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกสอง นั้นคงเป็นไปได้ยาก เป็นไปได้ยากครับลุงตู่คงไม่ถอยนะฮะคงไม่ถอยพรรคพลังประชารัฐก็คงไม่ถอยแต่หากจำเป็นจริงๆในภาวะเช่นนี้ ถ้าลุงตู่ลาออกแน่นอนครับมันก็ต้องมีการสรรหา นายกนะโดยการเสนอชื่อบุคคลที่มาเป็นนายกโอ้ขบวนการอีกนานนะครับหลายเดือน และระหว่างนี้พี่น้องประชาชนครับมันอยู่ในรอยต่อและก็อยู่ในช่วงที่กำลังแก้สถานการณ์โควิดนะครับที่แพร่ระบาดถ้าเราจะมากดดันลุงตู่ลาออกช่วงนี้ หรือบอกว่าลุงตู่ทำงานไม่ได้ผลไม่มีฝีมือคงเป็นไปได้ยากผมคิดว่าลุงตู่คงไม่ลาออก หลายคนบอกว่าวิเคราะห์ซิว่าลุงตู่จะลาออกไหมหนึ่งถ้าลุงตู่จะลาออกเนี่ยนะครับ มันต้องมีเหตุผลเพียงพอว่าลุงตู่นะครับจะลาออกเพราะเหตุผลใด ถ้าหากบอกว่าตัวเองไม่มีประสิทธิภาพในการทำงานการทำงานของรัฐบาลนั้นไม่ได้ให้นายกคนเดียวทำงาน นั้นจะมีคณะรัฐมนตรีไว้ทำไม เห็นไหมฮะเรามีครม.คณะรัฐมนตรีแต่ละภาคส่วน ในกรณีของกระทรวงสาธารณสุขก็ให้หมอหนูคุณอนุทินเป็นรัฐมนตรี ก็มหาดไทยกลาโหมลุงตู่ก็ควบไปส่วนอื่นๆนะครับนี่เป็นเรื่องที่ทุกฝ่ายต้องร่วมกันทำงาน อาจใช่ว่าความผิดเกิดจากที่ลุงตู่คนเดียว การบริหารราชการแผ่นดินนั้นมีกระทรวงทบวงกรมแน่นอนครับการมอบหมายให้แต่ละพรรคการเมืองดูแลกระทรวงนั้นกระทรวงนี้ก็คือแบ่งงานไงครับแบ่งงานออกไป นะเรื่องของความมั่นคงลุงตู่ก็ดูเรื่องของกลาโหมเรื่องของทหาร นะมหาดไทยก็ให้ลุงป๊อกดู ลุงป๊อกดูแล้วลุงป๊อกก็ยังเกลี่ยงานนะครับให้กับรัฐมนตรีช่วยพรรคอื่นนะฮะมหาดไทยก็มีพรรคภูมิใจไทยนะฮะแล้วก็พรรค อื่นๆอีกนะครับเข้ามา ก็เป็นกรณีที่หลายคนอาจจะบอกว่าลุงตู่เนี่ยฮะหมดบารมีอำนาจแล้วหรือ แน่นอนครับการเมืองมันเป็นเรื่องปกติในกรณีที่เป็นยาวนาน และก็อาจจะเกิดอะไรครับเกิดความขัดแย้งภายในของทีมงานลุงตู่เองหรือลุงตู่อาจจะเบื่อนะฮะอาจจะอยากจะหยุดก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะฮะคนเราทำงานมา เจ็ดแปด ปีนะครับตอนนี้ก็หกสิบเศษนะฮะอาจจะเหนื่อยก็ได้แต่ก็ยังให้กำลังใจลุงตู่นะครับส่วนลุงตู่จะตัดสินใจว่าจะลาออกหรือว่าในยุบสภาก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะครับอำนาจอยู่ที่อยู่ที่ท่านแต่ท่านก็ต้องคำนึงถึงประโยชน์ของชาติเป็นหลักในช่วงนี้หลายคนบอกว่ามันเป็นไปได้หรือไม่ทนายบุญถาวรผมบอกว่าเป็นไปได้ทั้งนั้นการเมืองไทยไม่มีอะไรแน่นอนที่เกิดขึ้นไม่ได้นะครับมันเกิดได้เปลี่ยนแปลงจับไม้จับมือหรือแยกมีงูเห่าหรือ งูจงอางในกลุ่มของรัฐบาลเป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับต้องดูอดีตที่ผ่านมาย้อนดูอดีตจะเห็นอนาคต เราไปดูอดีตนับแต่สองสี่เจ็ดห้าเป็นต้นมาพี่น้องประชาชนครับ มันเป็นกรณีที่การเมืองไทยนั้นมีการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นเรื่องของอำนาจ ในการบริหารราชการแผ่นดินปกครองประเทศยาวนาน การที่ลุงตู่น่าจะหยุดหรือจะเดินต่อนั้นก็เป็นสิทธิ์ของท่าน แต่พี่น้องประชาชนมีสิทธิ์ออกมาขับไล่ไหมก็มีสิทธิ์ในกรณีที่เห็นว่าการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลนั้นเป็นไปโดยไม่ชอบไม่ถูกต้องนะมีการทุจริตหรือไร้ประสิทธิภาพในการทำงานก็มีสิทธิ์ที่จะชุมนุมออกมาเรียกร้องให้มีการลาออกหรือยุบสภา ก็เป็นเรื่องที่ประชาชนสามารถใช้สิทธิ์ตามระบอบประชาธิปไตยแต่ประการสำคัญว่าการออกมาของพี่น้องประชาชนนั้นมันอยู่ในช่วงอะไรครับ การแพร่กระจายการแพร่ระบาดของโควิด คือโรคร้ายตรงนี้มันอันตรายมาก ถ้าเรามารวมตัวกันถ้าคนหนึ่งติดโควิดมันก็ติดเป็นต่อต่อต่อไปนะฮะเป็นโดมิโนไปก็ทำให้พี่น้องประชาชนนั้นนะเป็นตัวแพร่เชื้อแล้วก็ทำให้ลูกหลานบ้านเราก็โดนเชื้อไปด้วยเราดูจังหวะเวลาครับ การเมืองมันมีเวลาและจังหวะของมันเองนะทุกการเมืองเนี่ยทุกเจ็ดปีแปดปีมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเลย พี่น้องไปดูดิครับว่าสองสี่เจ็ดห้าจนถึงปัจจุบันเนี่ยแปดเก้าสิบปีเนี่ยมีการแข่งแย่งมีการยึดอำนาจรัฐประหารเนี่ยถึงสิบสามถึงสิบห้าครั้งสิบสาม สิบสี่ครั้งเห็นไหมครับถ้าเอาแปดสิบปีตั้งหารด้วยสิบ ห้า นะฮะบอกเลยว่าทุกเจ็ดปีแปดปีเนี่ยต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในลักษณะฉีกรัฐธรรมนูญล้มล้างรัฐธรรมนูญนะฮะแล้วก็เป็นกรณีที่กลุ่มก้อนบุคคลที่มีอำนาจ ต้องการที่จะ เข้าแทรกแซงอำนาจเดิมหรืออำนาจปัจจุบัน มันเป็นได้ทั้งนั้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนี้เป็นกรณีที่หลายคนอาจไม่เข้าใจว่าแล้วมันจะเกิดขึ้นได้ไหมผมถึงบอกว่าไม่มีใครการันตีได้หรอกครับว่าลุงตู่อยู่ครบเทอมหรือไม่ครบเทอม แต่ลุงตู่ก็ยังเป็นนายกรัฐมนตรีของคนไทยณเวลานี้ โดยส่วนตัวผมในฐานะที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลก็ยังเห็นว่าลุงตู่เนี่ยยังสามารถทำงานได้ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นพี่น้องประชาชนครับมันเป็นการแพร่ระบาด และก็ถือว่าประเทศไทยนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ป้องกัน การแพร่ระบาดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับ เราไปดูประเทศอื่นๆนะฮะไม่ว่ายุโรปหรือใกล้บ้านเราเนี่ยนะครับมีการแพร่กระจาย มหาศาลอย่างอินเดียนะครับตายวันหนึ่งเท่าไหร่ บ้านเรามีประชากรหกสิบกว่าล้านคน มีคนติดเชื้อเนี่ยสองสามหมื่นนะสี่ห้าหมื่นเนี่ยแล้วก็เสียชีวิตไปเนี่ยยังไม่ถึงพันนะฮะยังไม่ถึงห้าร้อยคนที่ซ้ำไปเนี่ยยังถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ต่ำ ถึงแม้ว่าจะมีการนำวัคซีนเข้ามาเนี่ยล่าช้า พี่น้องครับการนำเข้ามามันก็เป็นขั้นตอนของรัฐบาลที่ต้องสรรหาวัคซีนที่มีคุณภาพและก็ มีคุณลักษณะนะครับของการฉีดเนี่ยให้ตรงกับอะไรครับตรงกับความเป็นอยู่ของคนไทย นะฮะชิโนแวคหลายคนบอกฉีดแล้วดีไหมน้องชายผมเป็นตำรวจก็บอกฉีดแล้วดีมันก็มีที่อินโดนีเซียเขาฉีดนะฮะเขาบอกว่าการที่จีนนะฮะบริจาคเข้ามาห้า ห้าแสนโดสเนี่ยครับเรื่องดีเนี่ยฮะ นะคือบริจาคให้ให้คนไทยผมก็ไปฉีดนะครับคือเขาศึกษาวิจัยไปแล้วนะฮะว่าถ้าฉีดแล้วมันจะทำให้การป้องกันเนี่ยได้ดีขึ้น ชีวิตคนเรานั้นเกิดมาผมบอกเลยว่ามันเป็นกรณีที่ ขึ้นจากบุญกรรมนะครับบางคนเนี่ยบุญเยอะ ไม่ฉีดก็ไม่เป็นไรบางคนเนี่ยนะครับทำกรรมกับประเทศไว้เยอะด่าทอต่อว่าพระเจ้าอยู่หัวเงี้ยส่วนมากติดโควงโควิดนะทุกรายนะฮะอันนี้กรรมแผ่นดิน ส่วนประเด็นพี่น้องประชาชนครับหลายคนสงสัยว่ามันเป็นไปได้หรือบุญถาวรรัฐธรรมนูญมีบทเฉพาะกาลวันนี้ให้พี่น้องเข้าไปดูใน Google นะครับกดเข้าไปรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ในบทเฉพาะกาลนี้ได้ เขียนไว้ชัดเจนนะพี่น้องประชาชนครับ คือทำไมต้องมีบทเฉพาะกาลคือเนื่องจากว่ามีการยกร่างและก็มีการดำเนินการในส่วนที่เพิ่มเติม นอกจากที่มีการยกร่างไปแล้วว่าจะให้มีบทเฉพาะกาล และก็เพื่อให้รัฐธรรมนูญนั้นบังคับใช้โดยมีผล ผูกพันในส่วนกรณีต่างๆมาตราสองเจ็ดสองนั้นนะครับพี่น้องประชาชนบัญญัติว่ายังไงผมจะอ่านให้ฟังนะครับหลายคนว่าเอ๊ะทำไมบุญถาวรต้องอ่าน พี่น้องจะได้เข้าใจนะครับ ในระหว่างห้าปีแรกนับแต่วันที่มีรัฐสภาชุดแรกตามรัฐธรรมนูญนี้การให้ความเห็นชอบบุคคล ซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีให้ดำเนินการตามมาตราหนึ่งห้าเก้า หนึ่งห้าเก้าก็หมายว่าก็ให้ สมาชิก สภาผู้แทนราษฎรสสเนี่ยครับที่มีจำนวนสสครบเกณฑ์ตามรัฐธรรมนูญคือต้องมียี่สิบห้าคนนะครับขึ้นไปนะครับ ห้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในการที่จะเสนอชื่อนายกและก็เสนอไปยังสภาผู้แทนราษฎรและก็วุฒิสภาสองสภายกมือนะครับอันนี้ก็กรณีว่าดำเนินการตามมาตราหนึ่งห้าเก้านะครับเว้นแต่ การพิจารณาให้ความเห็นชอบตามมาตราหนึ่งห้าเก้าวรรคหนึ่ง ให้กระทำในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาและ มติเห็นชอบแต่งตั้งบุคคลใดให้เป็นนายกรัฐมนตรีตามมาตราหนึ่งห้าเก้าวรรคสามต้องมีคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสองสภา ก็หมายความว่าต้องมีเสียงสนับสนุนเนี่ยนะครับกึ่งหนึ่ง ของเจ็ดร้อยห้าสิบนั่นก็คือสามร้อยเจ็ดสิบหกนะครับในระหว่างเวลาตามวรรคหนึ่งหากมีกรณีไม่อาจแต่งตั้งนายกเนี่ยหมายความว่า สองสภาเนี่ยนะครับมีเสียงไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกไม่เกินกึ่งหนึ่งของสสสวนี่ยังคงอยู่นะครับ หากมีกรณีไม่อาจแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีตามจากผู้มีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อที่พรรคการเมืองแจ้งไว้ตามมาตราแปดสิบแปด ไม่ว่าด้วยเหตุ ใด และสมาชิกของสองสภารวมกันจำนวนไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่ง ของจำนวนสมาชิกเท่าที่มีอยู่ของสองสภา เข้าชื่อเสนอประธานรัฐสภา ขอให้สภามีมติมตินะยกเว้นเพื่อ ไม่ต้องเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีจากผู้มีชื่อ อยู่ในบัญชีรายชื่อที่พรรคการเมืองแจ้งไว้ตามมาตราแปดสิบแปด นะครับในกรณีเช่นนี้ ให้ประธานรัฐสภาจัดให้มีการประชุมร่วมกันของรัฐสภาโดยพลัน และ ในกรณีที่รัฐสภามีมติด้วยคะแนนเสียงไม่น้อยกว่าสองในสามของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสองสภาให้ยกเว้นได้ให้ดำเนินการตามวรรคหนึ่งต่อไปต่อไปโดยจะเสนอชื่อผู้อยู่ในบัญชีรายชื่อพรรคการเมืองแจ้งไว้ตามมาตราแปดหรือไม่ก็ได้ นั่นก็หมายความว่าในกรณีที่สองสภาเนี่ยนะครับมีความเห็น ไม่ให้ผ่านกับบุคคลที่มีชื่อตามมาตราแปดสิบแปดนะก็มีใครบ้างนะครับคุณอนุทินนะคุณอภิสิทธิ์นะคุณชัชชาติและก็คุณชัยเกษม นะได้รับการเสนอเข้าไปเป็นนายกรัฐมนตรีแต่สองสภาอ่าคือสองสภาคือสสสวเนี่ยมีเสียงไม่เกินกึ่งหนึ่งนะไม่ถึงกึ่งหนึ่งของจำนวน สมาชิกสองสภายังคงอยู่สมมติว่าเหลือเจ็ดร้อยไม่ถึงสามร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่สามารถที่จะแต่งตั้งได้ แต่ถ้าหากสองสภา นะฮะทั้งสสสวเข้าชื่อกัน มีเสียงเกินกึ่งหนึ่งนะครับของสองสภาจากเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับตอนนี้ก็ เหลืออยู่ที่ เจ็ดร้อยเศษนะครับนะก็กึ่งหนึ่ง เสนอชื่อบุคคลภายนอกนะภายนอกเสนอต่อสองสภานะก็ประธานรัฐสภาก็คือท่านชวนหลีกภัยเนี่ยประชุมด่วนแล้วก็มีการเสนอชื่อบุคคลภายนอกและสองสภาทั้งสสสวเนี่ยครับ มีเสียงสองในสามของจำนวนเสียงที่มีอยู่ในขณะนั้นสมมติว่ามีอยู่เจ็ดร้อยห้าสิบสมมตินะครับก็อยู่ที่ห้าร้อยคน นะฮะยกมือเห็นด้วยเอาคนนอกนั่นแหละครับมันถึงจะมีนายกคนนอกได้ก็ชัดเจนเรื่องของรัฐธรรมนูญนะครับวันนี้ก็ออกมาพูดให้พี่น้องประชาชนว่า ฟังว่ามันเป็นไปได้ทางนั้นการเมืองไทย ขึ้นอยู่ที่ว่าลุงตู่จะลาออกหรือไม่ หลายคนบอกว่า ทนายบุญถาวรอยู่แวดวงการเมืองเป็นผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกสภาผู้ราษฎร ช่วยตอบคำถามให้หน่อยว่าลุงตู่จะลาออกหรือไม่ส่วนตัวผมเองนั้นผมบอกเลยว่าลุงตู่นะครับก็ทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนในฐานะหัวหน้ารัฐบาล คิดว่าลุงตู่ไม่ลาออกหรอกครับ ผมคิดว่าลุงตู่ไม่เลือกวิธีการลาออกเพราะการลาออกนั้นมันบอกถึง การที่ตัวเองนั้นไร้สมรรถภาพในการทำงาน และไม่สามารถดำเนินงานต่อไป ถ้าหากลุงตู่จะเลือกวิธีการนะครับ ในการที่จะร่างไพ่ร่างไพ่ใหม่นะครับก็คือว่าให้มีการโละการเมืองก็คือการยุบสภา การยุบสภานั้นเป็นหน้าลุงตู่ในการยุบสภาก็เลือกตั้งใหม่ นะครับแต่จะบอกว่าลุงตู่ลาออกนี้เป็นไปไม่ได้ นะฮะคะแนนร้อยหนึ่งหรือว่าความเป็นไปได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเปอร์เซ็นต์แทบไม่มีเลย คือใครก็ตามนะฮะอยู่ดีๆจะลาออกเนี่ยนั่นเป็นไปได้ยากนะครับเพราะว่าถึงลาออกไปแล้วก็ต้องเสียเวลาในการสรรหานายกและนายกที่อยู่ในวงเวียนเดิมๆพรรคการเมืองก็ไม่มีใคร เว้นแต่มีอำนาจพิเศษนะที่ลุงตู่เห็นว่าเอ้ยไม่อยากให้มีการเลือกตั้งใหม่ มันเสียเวลาและประสงค์เอาคนนอกนะคนนอกมีฝีมืออาสาจริงๆที่จะมาทำงานตรงนี้ก็คุยกันไว้แล้วนะครับในสสสวทั้งเจ็ดร้อยกว่าคนเนี่ยคุยกันว่าลุงตู่ถ้าลุงตู่หยุดนะเราจะไม่เอาคนในนะแต่เอาคนนอกมาเป็นนายกรัฐมนตรีอาจจะเหลือเวลาปีเศษแล้วก็คุยกันตกลงกันก็เป็นไปได้ แต่เรื่องนี้เมืองไทยประเทศไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้ทางการเมืองส่วนใครถามผมว่าจะมีการยึดอำนาจรัฐประหารหรือไม่อนาคตมันไม่แน่นะครับผมถึงบอกว่า เจ็ดสิบแปด แปดสิบปีเก้าสิบปีที่ผ่านมามันก็ยังมีการยึดอำนาจ แต่ไม่ใช่ว่าวันนี้พรุ่งนี้นะครับมันขึ้นอยู่ว่ารัฐบาลไหนทรยศประชาชน ทุจริตคอร์รัปชันมันก็มีแน่นอนครับวันนี้ก็ชัดเจนหลายคนก็ถามเข้ามาผมก็ตอบให้นะครับว่าถ้าหากลุงตู่ลาออกและสามารถ ที่จะมีการเสนอบุคคลภายนอกเป็นนายกรัฐมนตรีได้หรือไม่เป็นได้ตามรัฐธรรมนูญมาตราสองเจ็ดสองก็ไปอ่านดูพี่น้องประชาชนครับพี่น้องครับเราอยู่ในสังคมปัจจุบันนั้นอยู่ในภาวะที่หลายคนบอกว่า อันตรายมากแน่นอนครับอันตรายเนื่องจากว่าเชื้อโรคร้ายมันแพร่ระบาดเราก็ระมัดระวัง โดยการพึ่งพาตัวเองเป็นอันดับแรก เราต้องเป็นอัตหิอัตโนนาโถ ตนเป็นพึ่งแห่งตนเสียก่อน รัฐก็มีหน้าที่วางนโยบายช่วยเหลือในส่วนที่ขาดเกิน นั่นก็เป็นหลักอยู่แล้ว ส่วนไหนที่รัฐบาลทำดีเราก็ส่งเสริม อันไหนที่ไม่ดีเราก็ติติงไป แต่ควรให้โอกาสกัน สำหรับวันนี้ชัดเจนชัดแจ้งครับลุงตู่คงอยู่ในครม.ต่อไปไม่มีการลาออกแน่นอน วันนี้จะมีกลุ่มกปส มีกลุ่มการเมืองหลายกลุ่มสายน้ำหลายสายมาขับไล่ลุงตู่มันก็เป็น วัฏจักรทางการเมืองเป็นศีลธรรมทางการเมืองเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์เรื่องของเรื่องของอำนาจก็ว่ากันไปเพราะครับวันนี้ผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณีโชติออกมาวิเคราะห์สังเคราะห์หากว่าการสังเคราะห์ของผมเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนก็รับฟังไปถ้าหากไม่เป็นประโยชน์ก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าได้เสวนา วิเคราะห์สังเคราะห์กันในปัญหาที่เกิดขึ้นพี่น้องครับคนเราหากคิดทำความดีอย่าจนความคิดอย่าจนความคิดหากคิดทำดีคิดทำดีไม่มีจนวันนี้ผมทนายบุญในฐานะนักกฎหมายทนายความและผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ